Top Gun Retune การต่อสู้ที่คุ้มค่ากับการกลับมาเกิดใหม่ FA18 EF Block 3 Super Hornet สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านแวดวงการทหารนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินรบกันนะครับ ประเทศไทยเรายังมีความต้องการเครื่องบินรบฝูงใหม่ เพื่อมาทดแทนฝูงเดิม ที่กำลังจะปลดประจำการหมดอายุไปนะครับ และกำลังที่อยู่ในความสนใจของสำหรับประเทศไทยมันก็มีอยู่ 2 ค่ายนะครับ มันก็คือจากค่ายสวีเดนนะครับ JAS 39 Gripen E นะครับ แล้วก็ F16 Block 70 นะครับ ซึ่งก็กำลังขับเคี่ยวกันดูนะครับ ซึ่งแต่ดูเหมือนว่าความน่าจะเป็นของทั้งไทยเอง และก็ออปชั่นต่างๆที่ให้มานะครับ ดูเหมือนว่า ไทยเราจะสนใจ Gripen E มากกว่านะครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของเครื่องบินรบกันนะครับ ความน่าสนใจของเครื่องบินรบนี่ครับ มันจะมีความสนุกอยู่ในตัวนะครับ เพราะว่ามันจะมีการพัฒนาและก็มีการผลิต ต่างๆขึ้นมามากมายนะครับ การนำเข้าประจำการที่ว่ายากแล้วนะครับ มันก็ต้องมีการต่อสู้แข่งขันผ่านด่านต่างๆ มากมาย เมื่อผ่านด่านแล้วนะครับ ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามันมีความสามารถขนาดไหนนะครับ ผลงานดีก็ได้ไปต่อ ถ้าผลงานไม่ดีก็มันก็ต้องแป๊กไปตามระเบียบนะครับ อย่างประเทศอเมริกานะครับที่มีการแข่งขันสูง ส่วนประเทศที่ไม่มีการแข่งขันสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะใช้จนกว่าจะหมดอายุการใช้งาน เพราะว่าไอ้เครื่องบินลำลำหนึ่งนี่ครับมันก็แพงมหาศาลเหมือนกัน มันก็ต้องทนใช้จนกว่าจะหมดอายุแล้วก็ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปเหมือนอย่างประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ การจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบนะครับ มันก็ต้องใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าด้วยนะครับ ยกตัวอย่างประเทศพม่านะครับ ซึ่งก็มีเครื่องบินประจำการ แต่ว่าการต่อสู้กับฝ่ายต่อต้าน เครื่องบินของพม่าก็ไม่ได้สร้างความได้เปรียบบางครั้งนะครับ ทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ยมันก็ต่างกัน พม่ารู้ดีก็ตอนเมื่อเกิดเรื่องไปแล้วนะครับ ชาติที่เห็นชัดที่สุดในกรณีของการใช้เครื่องบินก็คือสงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับ รัสเซียนะครับถือว่าเป็นประเทศที่มีเครื่องบินมากมายเลยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถจะนำความได้เปรียบของเรื่องเครื่องบินนะครับ ไปทำกับยูเครนได้ พูดง่ายๆก็คือมีเครื่องบินมากกว่ายูเครนแต่ไม่สามารถทำความได้เปรียบมากสักเท่าไหร่นั่นเอง ตอนนี้นะครับเครื่องบินของรัสเซียที่มีอาการหนักที่สุดก็คือซู 30 ที่รัสเซียก็ไม่กล้าใช้นะครับ เพราะว่ามีการตกบ่อยเหลือเกินนะครับ อินเดียนะครับมีประจำการเจ้าซู 30 นี่ 200 ลำนะครับ แต่ก็ต้องจอดทิ้งไว้เฉยๆ พม่าก็จอดเฉยๆนะครับ แม้แต่มาเลเซียเองนะครับก็สามารถทำการบินได้ไม่ถึงครึ่งฝูงนะครับ ปัจจุบันนี้ ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าปัจจุบันนะครับมันจะเป็นยุคของเครื่องบินยุคของ stealth ไปแล้วนะครับ กองทัพเรือของอเมริกานะครับก็หวังจะเอา F-35C นะครับมาลงเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ว่า F-35C มันก็มีปัญหาที่หลายอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนนะครับ ปัญหาของ F-35C มันก็มีเรื่องของความเป็น stealth นะครับ ต้องจำกัดความเร็วอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันน่าจะไม่เกิน 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่าต่ำกว่านี้ เพราะถ้าใช้ความเร็วสูงกว่านี้นะครับ ความร้อนจากเครื่องยนต์มันจะทำให้ผิวเคลือบทางวิ่งเครื่องบินบนเรือนะครับละลาย เรื่องนี้ก็ทำให้นักบินของกองทัพเรือไม่พอใจ เพราะว่าความเร็ว 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเครื่องบินนี่มันช้ามากเลยนะครับ เอาไปขับไล่ใครก็ไม่ได้ F-35C อาวุธก็ไม่เยอะนะครับ บินเร็วก็ไม่ได้ เดิมทีกองทัพเรือนี้เขาก็ไม่โอเคกับ F-35C อยู่แล้วนะครับ ยิ่งมามีปัญหาแบบนี้มันก็ยิ่งท้อใจอีกอย่างนะครับ เครื่องบินของกองทัพเรือนะครับ โครงสร้างต้องแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเครื่องบินทั่วไปกว่าเครื่องบินทั่วไปนั่นเอง เพราะว่าต้องบินขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีการกระแทกกระทั้นมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องทนต่อการกัดกร่อนจากความเค็มจากน้ำทะเลด้วยนะครับ การออกแบบจึงต้องแตกต่างออกไป และใช้แบบเดียวกันไม่ได้ นี่คือจึงเป็นเหตุผลที่ F-35 มันจึงมี F-35A สำหรับกองทัพอากาศ F-35B สำหรับหน่วยนาวิกโยธิน และก็ F-35C สำหรับกองทัพเรือ ปฐมบทของตำนาน Top Gun FA-18 Hornet มันเริ่มขึ้นเมื่อกระทรวงกลาโหมของอเมริกานะครับต้องการลดค่าใช้จ่าย จึงได้มีการให้ประจำการเครื่องบิน F-16 ทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือ แต่กองทัพเรือไม่ยอมนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้า F-16 นั้นมันมีเครื่องยนต์เดียว มันไม่เข้ากับยุทธวิธี Top Gun ที่มีเทคนิคในการใช้แรงจากเครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์ในการต่อสู้ กองทัพเรือจึงหันไปเอา FA-18 Hornet เข้าประจำการ ซึ่งราคามันก็ไม่ได้ถูกนะครับ กลาโหมก็ไม่พอใจแต่ว่าทำอะไรไม่ได้กองทัพเรือก็จึงได้ใช้ FA-18 ไปสักพักถึงได้รู้ว่า Hornet นั้นมีข้อจำกัดเหมือนกันคือตัวเล็กไป บรรทุกได้น้อย พิสัยทำการบินสั้น จะรู้ก็ต่อเมื่อมันมาใช้ในสงครามแล้ว กองทัพอากาศก็เลยจับไอ้เจ้า Hornet ตัวน้อยๆตัวนี้นะครับมาขยายร่างให้มันใหญ่ขึ้น 20%ในปี 2514 นะครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม กลายเป็น F-18 Super Hornet ไอ้เจ้า Super 18 Hornet นั้นจัดเป็นเครื่องบินขนาดกลางนะครับที่มีขนาดพอๆกับ MiG 29 นะครับแต่ก็เล็กกว่า F-15 Eagle นะครับจนสหรัฐอเมริกานี่ก็ขึ้นบัญชี Super Hornet ให้กลายเป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์เหมือนกับ F-15 Eagle นะครับคือไม่ขายให้ใครง่ายๆนะครับนอกจากพันธมิตรที่ใกล้ชิดเท่านั้น ตอนนี้นอกจากสหรัฐอเมริกาจะมี Super Hornet แล้วนะครับก็มีเฉพาะออสเตรเลียเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสได้ใช้ไอ้เจ้าเครื่องบิน Super Hornet พวกนี้ เมื่อโครงการ Drive Fighter เกิดขึ้นที่ถึงเป็นที่มาของเครื่องบิน F-35 และกระทรวงกลาโหมสั่งให้กองทัพเรือให้มาใช้ F-35 โดย F-35B ให้ใช้ในหน่วยนาวิกโยธินและ F-35C ให้เข้ามาประจำการในเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ทีนี้ทางกองทัพเรือก็คัดค้านอย่างหนัก เพราะว่าครั้งนี้กลาโหมได้เปรียบโดยการจำกัดงบประมาณของกองทัพเรือก็คือการหักหน้าที่จ่ายเอาเงินไปซื้อ F-35 ซะเลยทำให้กองทัพเรือนะครับเหลืองบประมาณน้อยลงทุกทีทำให้โครงการเครื่องบินยุคที่ 6 ไปต่อไม่ได้เหลืองบนิดหน่อยนะครับกองทัพเรือก็เลยใช้วิธีการจะอัปเกรด Super Hornet ไปเป็นบล็อกที่ 2 แล้วก็บล็อกที่ 3 อันนี้ก็เพื่อรักษา Top Gun ตัวสุดท้ายเอาไว้ให้นานที่สุด และก็มาถึงตอนนี้นะครับกองทัพเรือก็ไม่ยอมรับ F-35C ซึ่ง F-35C นี้ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนในตอนนี้นะครับ การอัปเกรด Super Hornet ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือการติดถังน้ำมันที่แนบกับลำตัวทำให้มันบินได้ไกลขึ้นนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นระบบอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้นการประมวลผลได้เร็วขึ้นสิ่งที่พิเศษของ Super Hornet ก็คือ หน้าตัดเรดาร์ที่มันน้อยมากนะครับทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่เครื่องบิน stealth แต่มันก็เป็นผลมาจากเทคนิคการกระจายความร้อนของไอพ่นที่มีอุปกรณ์ช่วยง่ายๆนะครับแต่มันก็ได้ผลนะครับซึ่งมีข่าวออกมาว่าค่า RCS ของ Super Hornet นี่นะครับมันพอๆกับเครื่องบินซู 57 ซึ่งก็เป็นเครื่องบินในระดับ stealth ของรัสเซีย การที่เครื่องบิน Super Hornet บล็อกที่ 3 ถูกมีการพูดถึงอีกครั้งก็เพราะว่ามันมีความตึงเครียดกับจีนนะครับ สหรัฐอเมริกาต้องการใช้เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นหลักและเจ้า FA-35B และ C นั้นอันนี้ก็พิสัยมันสั้นนะครับถ้าเทียบกับ Super Hornet แต่ถ้ามองแบบหวังผลแล้วนะครับ Super Hornet ทำงานได้ดีกว่า แม้ว่าจีนจะมีเครื่องบิน stealth แบบ J-20 และก็ J-35 แต่ว่าการตรวจเจอตรวจจับด้วยสัญญาณเรดาร์ของ Super Hornet นั้นมันสามารถตรวจได้ยากพอๆกับซู 57 ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ stealth หรือมันอาจจะตรวจจับได้ยากกว่า J-20 ด้วยซ้ำนี่มันจึงกลายเป็นความสำคัญกับจีนเรียกว่า Super Hornet นะครับเกือบจะหลับไปแล้วแต่ว่ามันก็กลับมาได้เพราะว่า Super Hornet ตอนนี้มันไม่ธรรมดานะครับมันไว้ใจได้มากกว่า F-35C กระทรวงกลาโหมของอเมริกาจึงจะทำการสนับสนุนเพิ่มงบอัปเกรด Super Hornet บล็อกที่ 3 นี้มากขึ้นก็เพื่อต่อต้านจีนอันนี้ก็มีความ เป็นไปได้อย่างสูง และสำหรับตอนนี้นะครับสื่อต่างประเทศจึงมองไอ้เจ้า Super Hornet บล็อกที่ 3 นี้ว่าเป็น Most Unstoppable หรือว่าแทบไม่มีอะไรมาหยุดมันได้ซึ่งจริงๆ Super Hornet มันก็ก้ำกึ่งระหว่างเครื่องบินขับไล่กับเครื่องบินโจมตีภาคพื้นนะครับ ยุทธวิธีที่เป็นเลิศด้วยตำราการรบแบบ Top Gun แล้วก็มีเครื่องบิน สงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ไปช่วยทำให้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสหรัฐอเมริกานะครับมุ่งหวังให้ Super Hornet นี้อยู่นอกระยะการยิงขีปนาวุธของจีนในทะเล และก็ส่ง Super Hornet นี้เข้าไปจัดการนะครับ ซึ่ง Super Hornet นี้ก็สามารถทำได้ แต่ F-35C ทำไม่ได้ แล้วมันก็เป็นการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของ Top Gun ชุดสุดท้ายแล้วก็ถ้าทำสำเร็จก็จะมีอายุยืนยาวมากขึ้น กด F-35C ไว้ได้อีกสักระยะหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นชัยชนะของกองทัพเรือแล้ว หลายคนตั้งความหวังว่าไอ้เจ้า FA18 Super Hornet ตัวนี้จะไปจัดการกับไอ้เจ้าซู 57 ได้เหมือนในหนัง หรือไม่นั้นอันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้า J20 นั้นอันนี้ไม่แน่ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ